ไป
I love you.
Happy birthday to you.
โอ้โห น่ารักจังเลย
เก่ง
จุ๊บจุ๊บทองคนสวย
สวยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
เฮงเฮงจ้า I love you. Happy birthday to you. โอ้โห น่ารักจังเลย จุ๊บจุ๊บ
ลมเย็นจังเลยอ่ะ
ทองคนสวย
สวยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยไม่เข้า
บ๊ายบาย
เฮงเฮง